กันอย่างล้นหลามอุ่นหนาฝาคั่งก็ รู้สึกดีใจมากๆนะครับ ถึงแม้วันนี้อากาศจะร้อนหน่อยก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ด้วยความที่เดิมทีนะครับ เราตั้งใจจะจัดกิจกรรมให้จบภายในเที่ยงหรือบ่ายโมงนะครับ แต่ว่า ทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยเขาติดอบรมเยาวชนที่โรงเรียนวิสุทธรังสี เขาจึงขอย้ายเวลาของพวกเรามาเป็นช่วงบ่าย ถ้าอากาศร้อนหน่อย
นะครับ ผมมองว่า พี่น้องคิดดูนะ คนเราเนี่ย พี่น้องคิดดูอย่างหนึ่งว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราอะตื่นตีสี่ตีห้า เข้าไร่เข้าสวนทำงานต๊อกผัก กลางคืนก็นอนดึก นะครับ ต่างจากชุมชนเมือง ทำงานเป็นเวลา ทำไมเขาถึงรวยขึ้นรวยขึ้น มันเพราะอะไรอ่ะ มันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ขยันหรอ มันไม่ใช่ ทุกคนต้องคิดว่าเฮ้ย มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายมันเป็นเรื่องของที่ที่เราจะต้องมาช่วยกันแก้ไข ทุกคนเห็นไหมว่า ทำไมล่ะทุกคนอยากจะส่งลูกไปเรียนในเมือง ส่งลูกไปเรียนที่ดีๆแต่ทำไมในเขตของเราอ่ะมันถึงไม่ทำไม่พัฒนา ไม่ใช่เพราะพวกเราไม่มีความรู้ พวกเรามีความรู้แต่พวกเรารวมกันไม่ได้ นะครับ
เสี่ยตั้มจะให้พวกเรามาเป็นกองทุน แล้วก็พวกเราจะต้องร่วมกันขยายถึงกองทุนนั้นๆนะครับ กองทุนที่เวลาใครเจ็บป่วยเราจะไปดูใครที่มีงานอะไรหรือเสียชีวิตหรือเป็นอะไรก็ช่างเสี่ยตั้มแล้วก็พวกเราในนามกรรมการจะไปดูตรงนั้นนะครับ ก็ขอเชิญเสี่ยตั้ม พูดขยายตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ
นับถือนะครับคือจริงๆอย่างนี้ในเรื่องของกองทุนที่ผมคิดอยากจะทำขึ้นมาเนี่ยคือหมายความว่าคือผมอยากจะตั้งเนี่ยก็คือหมายว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยในอำเภอด่านมะขามเตี้ยเนี่ยในฐานะผู้ก่อตั้งเนี่ยอยากจะมีเงินทุนสักก้อนหนึ่ง ตั้งเอาไว้ไว้วันหนึ่งเนี่ยเอ่อในเรื่องของสมาชิกของเราเนี่ยมีความที่ไม่สบายหรือมีความเดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่จะทำอย่างถูกต้องไม่ผิดกฎหมายเดี๋ยวผมจะขอปรึกษาในเรื่องของทนายหรือทีมงานก่อนว่าเออเฮ้ยมันเป็นไปได้ในระดับไหนก็คือหมายความว่าผมจะมีงบประมาณขึ้นมาส่วนหนึ่งถ้าพ่อแม่พี่น้องเนี่ย มีการที่ว่าเออ
เลือกตัวแทน อำเภอนะครับ ก็จะเป็นการสนับสนุนให้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตอนนี้ เคยเห็นไหมครับเครื่องลงคะแนนแบบนี้เคยเคยใช้ไหมครับ ยังไม่เคยใช้นะครับ ก็คือเปลี่ยนจากการกา เราไปเข้าคูหาเรากาเนี่ยครับเราใช้กดเอาง่ายนิดเดียวขั้นตอนง่ายๆครับเข้าไปมันจะมีหมายเลขครับมันจะมีถึงสามสิบหมายเลขแต่ตอนนี้เรามีผู้สมัครกี่คนครับสามคนเราจะเลือกได้แค่หนึ่งคน เลือกเลือกเบอร์ไหนก็ได้ครับ เลือกเลือกคนที่รักครับ ครับครับหน้าตาก็จะให้ดูหน้าตาครับในเครื่องสีเขียวก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วก็ถ้าเกิดเราชอบเบอร์ที่เรา กดเลยกดกดที่ที่ปุ่มไฟสีแดงจะขึ้นปุ๊บ ถ้าเกิดเราถูกใจแน่นอนกดเลยครับกดกากบาทยืนยันข้างล่างถือว่าเป็นอันเสร็จนะง่ายไหมครับนิดเดียวเข้าไปกดปุ่มเลือกเบอร์ที่เราชอบแล้วก็กดยืนยันกากบาท เครื่องก็จะบอกว่าท่านลงคะแนนเรียบร้อยแล้วครับ
ผมนายชาติชาย ศักดิ์อิสระพงศ์ หรือแถวนี้เรียกว่าเสี่ยตั้ม เจ้าของโรงงานน้ำแข็งสกุลทอง ผู้ก่อตั้งก้าวไกลด่านมะขามเตี้ย บ้านเลขที่ สี่สามหนึ่งทับหนึ่งหมู่หนึ่ง ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ได้เปิดศูนย์ประสานงานพรรคก้าวไกล อำเภอด่านมะขามเตี้ย แล้วก็ได้เปิดรับสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกล จากเขตอำเภอด่านมะขามเตี้ย ณ วันนี้ พรรคก้าวไกลอำเภอด่านมะขามเตี้ย มีความพร้อมที่จะดูแลสมาชิก ให้เป็นสมาชิกที่เข้มแข็งต่อไปครับผม ครับ ผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวอำเภอด่านมะขามเตี้ย ให้มาสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกล สาขาด่านมะขามเตี้ย ผมขอเชิญชวนอีกครั้ง เพื่อจะได้ทำให้สมาชิกชาวอำเภอด่านมะขามเตี้ย เกิดความ